อ่ะ หัวข้อวันนี้ค่ะบอกว่าโค้งสุดท้าย ลดหย่อนภาษีอย่างไรให้เท่าทันสถานการณ์ ในห้องนี้มีใครที่ยังไม่ได้ลงทุนใน RMF หรือว่าไทย ESG บ้างไหมคะ ไม่มีเลยอะแสดงว่าลงทุนกัน เต็มสิทธิ์แล้วใช่ไหมคะ โอ้ยังเผื่อเอาไว้เดี๋ยวเรามาคุยกันด้านหน้านะคะ ว่าเราจะเลือกลงทุนในกองทุนอะไรดี อันนี้ยินดีมากๆค่ะเอาละค่ะ วันนี้ค่ะต้องบอกว่าความสำคัญของการปรับพอร์ตตามช่วงอายุนะคะตรงนี้เป็นยังไงมีความสำคัญกับเราไหมต้องบอกว่าช่วงอายุของเราที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะเราอาจจะต้องกลับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ช่วงพิเศษของการลงทุนในกองทุนรวมไทย ESG นะคะมีความพิเศษยังไงบ้าง ต้องบอกว่าเขาพิเศษมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้ว แต่บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะที่เราจะได้พบกันก็คือจะเป็นในเรื่องของการชี้เป้ากองทุน RMF และไทย ESG และสุดท้ายใครมีคำถามถามกันได้เลยนะคะ เต็มที่นะคะ มาที่หน้านี้กันก่อนค่ะ บอกว่าในเรื่องของพีระมิดวางแผนทางการเงิน เราคุ้นหน้าคุ้นตาไหมคะพีระมิดจะเห็นว่าฐานจะต้องมีความ มั่นคงแข็งแรง แล้วก็ต้องดูใหญ่กว่าทุกๆจุดถูกไหมคะ จะเห็นว่าด้านล่างเขาพูดถึงในเรื่องของมุม protection ค่ะ นะคะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมาวันนี้อาจจะแค่ RMF หรือว่าไทย ESG หรือเปล่าทำไมมีในเรื่องของ protection เข้ามาด้วย ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถวางแผนทางการเงินได้ และเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถวางแผนเรื่องการลดหย่อนภาษีได้ ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้อาจจะมาไม่ไหวนะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก่อน และถ้าเราสังเกตดีๆ ด้านขวาล่างเห็นไหมคะ Emergency Fund เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินนะคะ เอเชื่อว่าทุกๆท่านน่าจะมีเตรียมตรงนี้กันเอาไว้อยู่แล้วก่อนที่เราจะลงทุนนะคะ ซึ่งการลงทุนค่ะเป็นการลงทุนตามเป้าหมาย นะคะที่เราจะมีการวางแผนไว้และเชื่อว่าหลายท่านจะลงทุนกันในเรื่องของแผนการเกษียณอายุนะคะ เราใช้ในเรื่องของการลงทุนมาร่วมด้วยนะคะ เรียกว่าใช้กองทุนรวมเป็นเครื่องมือในการวางแผนของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้มาในเรื่องของความสำคัญของการปรับพอร์ตตามช่วงอายุกันบ้างนะคะทำไมเราถึงต้องปรับล่ะ ข้อแรกเลย มีใครปรับข้อที่หนึ่งไหมคะ เมื่ออายุเราเปลี่ยนไป เปลี่ยนไหมคะ เมื่ออายุเราเปลี่ยนไปค่ะ การยอมรับความเสี่ยงเราเองก็เปลี่ยนแปลง ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเองเคยทำแบบประเมินความเสี่ยง คิดว่าเอ๋เป็นคนรับความเสี่ยงได้ในระดับไหนคะ สูง คิดว่าอย่างนั้นเหรอคะ ของพี่ว่ายังไงคะ สูงจริงๆเหรอคะ สูงมากค่ะ คือรับความเสี่ยงได้สูงมาก แต่พอมาถึงวันหนึ่ง เขาให้เราประเมินใหม่ เราได้ลองทำแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เปลี่ยนไปนะ จากสูงมากกลายเหลือเป็นเหลือแค่สูงแล้วค่ะ เพราะเหตุผลข้อที่1อายุตัวเองเปลี่ยน นะคะ การยอมรับความเสี่ยงตัวเองก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไปอาจจะยอมรับได้น้อยลงจากเมื่อก่อน นะคะ อันนี้คือเป็นเหตุผลแรก เหตุผลข้อที่2บอกว่าอะไรคะ เป้าหมายเปลี่ยน พอร์ตการลงทุนของเราเองก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปด้วย มีใครเป็นเหตุผลนี้ไหม มีนะพี่หลายท่านบอกว่ามี หรือบางทีเราอาจจะบอกว่ามีอยู่2เป้าหมาย เป้าหมายที่1เนี่ยสำเร็จไปแล้ว เหลือแต่เป้าหมายที่2เอ๊ะแต่ว่าเรายังมีเงินลงทุนอยู่เราอยากจะปรับอะไรยังไงบ้างไหม นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ และสุดท้าย เกิดอะไรขึ้นคะ สัดส่วนการลงทุนเปลี่ยนแปลงอยู่ๆมันเปลี่ยนไปเองอะไม่ได้ทำอะไร นั่งอยู่เฉยๆ ลงทุนอยู่ดีๆ พอเวลาผ่านไปบอกว่าอ้าวตายแล้ว สัดส่วนมันเริ่มเปลี่ยน เราจะทำยังไงล่ะที่จะทำให้เขากลับมาให้ได้เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้เราจะต้องกลับมาดูว่าเราจะมีการปรับพอร์ตการลงทุนหรือเปล่านะคะ หน้านี้หลายท่านอาจจะคุ้นเคยเนาะตอนที่เรามีการทำแบบประเมิน เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเราได้กี่คะแนนนะ รับความเสี่ยงได้ขนาดไหน ซึ่งเอบอกเมื่อก่อนนี่อยู่ด้านล่างเลยค่ะ เสี่ยงสูงมาก แต่เดี๋ยวนี้บอกพอประเมินแล้วไม่ใช่ละ เหลือแค่เสี่ยงสูง ถูกไหมคะ ก็จะมีบอกว่าเอ๊ะแล้วเราสามารถลงทุนในกองทุนนโยบายประมาณแบบไหนได้บ้าง หรือสัดส่วนสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเนี่ยควรจะลงทุนประมาณเท่าไหร่ นะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่จะบอกเรา เอ๊ะก็เลยบอกเอ๊ะถ้าวันนี้มาเจอกันเราอาจจะต้องมีการปรับหน้านี้มาเป็นแบบนี้จะดีกว่าไหม ถ้ามองในเรื่องของอายุของเราที่เปลี่ยนแปลงไป นะคะ อันนี้ตีลังกากลับหลังตีขึ้นมาเลยนะคะ จะเห็นว่าเสี่ยงสูงมากอยู่ข้างบนค่ะ ถ้ามองในช่วงอายุเราเริ่มลงทุนได้ตั้งแต่ บรรลุนิติภาวะนะคะ 20 ปี ก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้า 20 ถึง 29 เรารับความเสี่ยงได้สูงมากล่ะ สัดส่วนเป็นยังไงคะ สินทรัพย์เสี่ยงอยู่ด้านขวาเนาะ หุ้นหรือว่าการลงทุนในทางเลือกอาจจะเป็นสัดส่วนที่มากสักหน่อย แต่พอช่วงอายุของเราเริ่มเปลี่ยนไป ถ้าเรามองตัดทุกๆ 10 ปีเป็นไงคะ เลข 3 มาค่ะ เลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 6 เราอยู่ช่วงไหนกันดีคะ ช่วงที่ 1 เลข 2 มีไหมคะ เลข 3 เลข 4 อ๋อมีโบกมือแล้วนะ เลข 5 มีไหมคะ ไม่อยากบอกเลย เราจะหยุดกันตรงแค่เลข 4 พอ วันนี้เราหยุดกันแค่ตรงนี้นะ แค่ประมาณเลข 4 ถ้าเลข 4 เนี่ยเราจะเห็นว่ายังไงเอ่ย ถ้าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงต่ำก็ยังดูเยอะเนาะ เห็นไหมคะ ไม่ควรเกินประมาณสัก 70 ถ้าดูอย่างนี้เร็วๆอาจจะบอกเอ๊ะ70 30 หรือเปล่า 70 เป็นสินทรัพย์เสี่ยงต่ำ 30 เสี่ยงสูง หรือวันนี้เราจะคุยกันแค่พอร์ตตรงกลางดีคะ อีก 4 พอร์ตไม่ดูแล้วดีไหม เพราะว่าเราจะอยู่กันตรงเลข 4 ไม่เกินนี้นะคะ อ่ะ มาลองดูกันก่อน อันนี้ให้ลองดูอย่างเช่น อันนี้คือถ้าใครยังอยู่เลข 2 เนาะ แต่ต้องบอกว่าอายุเป็นเพียงแค่ปัจจัยเดียวเองนะ อย่างเอเนี่ยเจอน้องๆ เป็นไงคะ เพิ่งจะเรียนจบหรืออาจจะยังกำลังศึกษาอยู่เนาะถามเขาว่าถ้าลงทุนเนี่ยน้องจะจัดพอร์ตยังไง บางคนบอกเลยเขาบอกว่าไม่เอาเขากลัว เขามีความกังวล เราถึงบอกว่าแบบนี้มันไม่ใช่สูตรสำเร็จกับทุกคน จะมองแค่อายุอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ตรงนี้ถึงบอกว่าเป็นตัวอย่างของการจัดพอร์ตนะคะ หน้านี้เลยค่ะ เอเอามาให้เราลองดูเนาะ ถ้าจัดแบบนี้เป็นไงคะ เสี่ยงสูงมากๆ ด้านบนค่ะ เป็นกองตราสารหนี้ RMF นะคะ สัดส่วนที่ให้เอาไว้เห็นแล้วตกใจไหมคะ 10 กับ 90 ถ้าพอร์ตตัวเองต้องบอกว่ายังเป็นหลัก2อยู่เลย นะคะ ถึงแม้จะบอกว่าความเสี่ยงเนี่ยจะเริ่มปรับลดลงมาแล้วนะคะ อันนี้ที่เอ๋เอามาให้ลองดูเนี่ยจะเป็นข้อมูลสิ้นสุดที่ผ่านมาร้อนๆเลยค่ะ 31 ตุลาปี 68 แต่ใช้ข้อมูลการลงทุนที่เกิดขึ้นจริงย้อนหลังไป 5 ปีเฉลี่ยเป็นต่อปีนะคะ ถ้าลงทุนแบบนี้เอ๋บอกว่าเอ๊ะ 100% ค่ะ ถ้าบอกว่าใช้เงินลงทุนสักประมาณ 10,000 บาท เราจะเห็นง่ายๆเนาะ ลงทุนในตราสารหนี้ RMF สัก 1,000 บาทนะคะ ลงทุนใน B Global RMF ถ้าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะกองแต่ละกองเนี่ยลงทุนในอะไร ต้องบอกว่าเดี๋ยว part ถัดไปจะมีบอกนะคะว่าแต่ละกองเนี่ยลงลึกลงไปมีอะไรกันบ้างนะคะ Global RMF บอกว่าถ้าลงสัก 30% เงิน 10,000 เนี่ยลงไป 3,000 ใช่ไหมคะ เติบโตได้เฉลี่ยในช่วง 5 ปีเฉลี่ยต่อปีนะคะ กองนี้ก็โตมาประมาณสัก 9% กว่าๆนะคะ หรือถัดมาค่ะ B Asia RMF นะใครที่บอกว่าเอ๊ะอยากจะลงทุนแบบภูมิภาคเราใกล้ๆเนาะนะคะ กองนี้เฉลี่ยต่อปีในช่วง 5 ปีย้อนหลังก็โตได้ปีนึงประมาณสัก 5% นะคะ ถัดมา B Notech RMF อันนี้บอกเป็นขวัญใจตัวเองเลยนะ ชอบมากนะกองนี้ ให้สัดส่วนไปเท่าๆกันเนาะ 5 ปีเฉลี่ยเติบโตมาต่อปีประมาณ 16% กว่า และสุดท้าย มีใครลงเอาไว้บ้างไหมคะ B Go RMF พยักหน้า แต่เราไม่ยกมือเนาะ อากาศมันเย็นเนี่ยมือไม้แข็งอันนี้เข้าใจมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ อันนี้คือเอบอกว่า B Go สัก 20% ละกัน ที่ผ่านมาเฉลี่ยที่เขาเติบโตได้ต่อปีประมาณ 15% ถ้าลงทุน 10,000 บาท เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ประมาณ 31 ตุลาปี 63 ย้อนหลังเนาะ เฉลี่ยต่อปีนะ มาถึงปีนี้ค่ะ โตได้พอร์ตเนี่ยประมาณสัก 10% เป็นไงคะ ที่เราลงทุนไปเอเชื่อว่าเราลงกันหลายกองมาก หลายปีมากแล้ว แต่เราอาจจะไม่เคยมาลองดูว่าถ้าจัดเป็นพอร์ตเนี่ยมันจะหน้าตายังไงบ้างนะ หรืออีกแบบหนึ่งอันนี้ใกล้กัน แต่อย่าลืมว่านอกจาก RMF แล้วค่ะ เรายังมีไทย ESG ถูกไหมคะ ที่เอามาลดหย่อนภาษีได้ด้วย อันนี้เอกก็ลองถ้าเปลี่ยนล่ะ แต่ต้องบอกว่าไทย ESG เนี่ยมันเพิ่งจะเกิดมาได้แบบโอ้โหไม่ถึง 5 ปีแน่นอนนะคะ อันนี้เอกก็เลยบอกว่าเอาข้อมูลย้อนหลังแบบสุดเลย ตั้งแต่กองนี้จัดตั้งขึ้นมา กองนี้ก็บอกว่าโตได้ประมาณสัก 7.6% บางคนอาจจะดูแล้วเฮ้ยถึงเหรอเอ๋ ตราสารหนี้นะได้ขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้ได้แบบนี้จริงๆนะคะเราสามารถกลับไปดูข้อมูลย้อนหลังได้นะคะก็มีโอกาสที่พอร์ตเราเองจะมีการเปลี่ยนไป เป็นไงคะอันนี้คืออายุประมาณ20เนาะถึง29หรือคนที่รับความเสี่ยงได้สูงแต่ถ้าเราบอกว่าเสี่ยงสูงเกินไปเอขอลดต่ำกว่านี้ได้ไหมเอบอกได้ค่ะ อยู่ประมาณสักเลข3ด้วยช่วงอายุของเรานะคะหรือถ้าเกิดว่ามองแบบนี้เอ็นอีกปรับลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะสินทรัพย์เสี่ยงต่ำถ้าอยู่สักประมาณ40เสี่ยงสูง60ล่ะใช่เราไหมอันนี้ให้เราลองดูเป็นตัวอย่างนะคะถ้าเป็นแบบนี้กองเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่สัดส่วนการลงทุนเปลี่ยนไปเกิดอะไรขึ้นคะ โอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนก็ เปลี่ยนไปเช่นกัน นะคะบางทีก็เอ๊ะเพื่อนเราก็บอกว่าลงกองนี้นี่ เราก็เชื่อเพื่อนลงเหมือนกันเลยทำไมเพื่อนบอกเขาได้กำไรเยอะจังแต่เราทำไมได้น้อยกว่าเคยรู้สึกสงสัยไหมคะ นะอาจจะเป็นเพราะสัดส่วนการลงทุนด้วยอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาที่เราลงทุนด้วยอีกอย่างหนึ่ง นะคะเราไม่รู้หรอกว่าเพื่อนเราเนี่ยลงทุนตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เรารู้ตัวเราเนาะว่าเราลงทุนเมื่อไหร่นะแต่อาจจะไม่ได้รู้ว่าเอ๊ะเหมือนกับเพื่อนเราไหมนะคะเช่นกันค่ะเอได้ทำมาเนาะถ้ามีในส่วนของไทย SG ก็เรียกว่าก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทน อันนี้เอต้องบอกว่าเกิดขึ้นแล้วผ่านมาแล้วจริงตามนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการลงทุนเราต้องมองวันนี้ไปในอนาคต นะคะบางทีอาจจะบอกโอ้โหได้ตั้งหลายเปอร์เซ็นต์อยากจะลงทุนจังเลยแบบนี้ค่ะต้องบอกว่าเหรียญมี2ด้านเช่นกัน การลงทุนโดยเฉพาะกองไหนที่บอกว่ามีโอกาสได้ผลตอบแทนเยอะๆค่ะต้องเผื่อใจไว้ด้วยอีกด้านหนึ่งนะคะอันนี้เราคุยกันไว้ก่อนนะ สำหรับตรงนี้เอเชื่อว่าหลายคนอยากจะได้พอร์ตประมาณนี้เพราะเราอยู่กันประมาณ หลักสี่ไม่เกินนี้แล้วนะคะเราอยู่กันประมาณนี้เนาะ หลักสี่นะคะเราจะเห็นว่าการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงก็เริ่มที่จะปรับลดลงไปอีกนะคะลดลงไปยังไงบ้างอันนี้เอกก็ทำมาเช่นกันถ้าบอกว่าเป็น 50-50 ไหวไหม อันนี้ต้องลองถามใจเราเองด้วยนะคะครึ่งครึ่งไหวไหมกองเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะแต่สัดส่วนเปลี่ยนปุ๊บเป็นไงคะ โอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนก็ เปลี่ยนไปแต่อยากจะให้เราเลือกลงทุนแบบที่ลงแล้ว หลับสบายใจ นะคะบางทีอาจจะบอกวิอันนี้ดีจังเลยลงเยอะเลยแบบนู้นแบบนี้แต่แบบกังวลเหลือเกินแบบนี้ไม่เอา นะคะเสียสุขภาพนะคะเอาแบบที่เราสบายใจค่ะหรือถ้าเป็น BSI Thai SG มาแทนในเรื่องของตราสารหนี้ก็เราจะเห็นว่าสัดส่วนมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าโอกาสได้รับผลตอบแทนก็เปลี่ยนไปนะคะอันนี้เป็นหลักสี่แต่อยากให้ดู ขั้นต่อไปในอนาคตเผื่อไว้เนาะแต่ตอนนี้เรายังไปกันไม่ถึงถูกไหมคะถ้าเป็นอายุประมาณเลข5ล่ะ เอกบอกว่าสินทรัพย์เสี่ยงเริ่มปรับลดลงมาอีกแล้ว นะคะให้อยู่ที่ประมาณเป็นไงคะอันนี้เป็นกลับด้านเนาะ60 40โดยที่60เนี่ยเป็นเสี่ยงต่ำเป็นไงคะย้อนหลัง5ปีเฉลี่ยต่อปีก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ 5.73% ต่อปี นะคะหรือถ้าบอกว่าอ่ะ เป็น BSI ไทย SG เข้ามาล่ะ หรือเราจะแยกพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าต้องบอกว่า2ประเภทนี้วงเงินคนละวงกันแต่ต้องกลับมาดูว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันหรือเปล่านะคะแล้วก็สุดท้ายถ้าเราบอกว่าอันนี้คือเอกอยากจะมองว่าถ้าเราเกษียณอายุไปแล้ว หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะสินทรัพย์เสี่ยงไม่ควรจะมีเลยหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าอะไรคะ เราคิดว่าเราจะ มีอายุที่ยืนยาวกันไหมคะ ยืนยาวเท่าไหร่ดีเอ่ย90น้อยไปไหมคะ คำแบบนี้แสดงว่าน้อยไป หลักร้อยไหมคะ รีบเหรอคะ90คือเยอะไปเหรอคะ รีบเหรอคะไม่อยากให้เรารีบนะต้องบอกแบบนี้ค่ะ คือก่อนหน้านี้เอ๋วางแผนตัวเองเนาะ นะคะก็ต้องกลับมาดูตัวเอง ดูคุณยายเอ๋เสียตอน82ถูกไหมคะ ตัวเองก็เอ๊ะตอนสมัยคุณยายเสียเนี่ยตอนนั้นวิวัฒนาการทางการแพทย์อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะแต่ภาพมาถึงช่วงเราเนี่ยอาจจะดีกว่านั้นเนาะ อยากจะไปแต่เขาอาจจะยื้อไงแล้วก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะต้องอยู่เกินแหละนะก่อนหน้านี้ก็เลยมองคุณยาย82บวกเพิ่มให้อีก 10% ค่ะกลายเป็น90และก็คิดว่า90มานานมาก นานจนคุยกับคุณแม่อีกรอบนึง คุณแม่เกษียณ60เนาะ คุณแม่เคยบอกว่า เลข7ก็พอแล้วเอกก็ ไม่ได้สั้นไปหรอนะคะก็แบบมันดูน้อยไปนะคะแม่บอก70ก็พอละ พอตอนนี้ต้องบอกว่าเกินเลข7มาครึ่งทางแล้วนะคะ นะคุณแม่เออายุเนี่ยเลขประมาณ75คุยกับแม่แบบโอ๊ยไว้อีก10ปีก็อยู่ได้ เป็นไงคะ ก็ต้องประมาณ85เนาะเอกเฮ้ยหรือต้องเอา90ให้แม่เราไปหรือเปล่า ถ้า90ให้แม่เราไปตัวเองต้องเป็นเท่าไหร่ บวกอีก 10% เหมือนเดิมเอใช้สูตรเดิมเลย เป็น 99นะคะหลายๆคนบอกเอเอา100ไปเลยเหอะ99มันเดี๋ยวคิดเลขลำบาก เอา100ไปเลยประมาณแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าพอร์ตตรงนี้ที่ดูเนี่ยอาจจะเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะคะแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามอยากให้มีสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ในพอร์ตของเราด้วยเพราะว่าถ้าเอกเกษียณ60แต่คาดว่าจะอยู่หลังเกษียณอีก40ปีแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่มีสินทรัพย์เสี่ยงเลยโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนมันแพ้เงินเฟ้อแน่ๆนะคะ อ่ะถ้าเป็นพอร์ตนี้แบบอันนี้เอาใจสายที่รับความเสี่ยงได้น้อยๆเนาะ ตราสารหนี้บอก85ได้ไหม อีก 15% เป็นสินทรัพย์เสี่ยงสูง นะคะบางคนกังวลเรื่องทองมากเลยเอกและอันนั้นเอาทองออกไปก่อนแล้วกันนะคะ3กองนี้ให้สัดส่วนเท่ากันอยู่ที่ 5% นะคะแต่พอคำนวณออกมาดูแล้วไม่ได้น่าเกลียดนะเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณสัก 3% ต่อปีอย่างน้อยก็สูสีกับเงินเฟ้อถ้าเรามองเฟ้อระยะยาวๆอยู่ที่ประมาณ 3% ต่อปี นะคะอันนี้เราลองดูหรือถ้าปรับมาอย่างที่เอบอกไปค่ะ BSI ไทย ESG เป็นไงคะ เข้ามาอันนี้ต้องลองดูว่าเราจะจัดพอร์ตออกมาเป็นรูปร่างหน้าตากันแบบไหน นะคะอันนี้ค่ะก็จะเป็นตัวอย่างพอร์ตแต่ถ้าเราบอกว่าโอ้โหตายแล้ว ถ้าเราลงทุนไปแล้วเมื่อกี้คือเงื่อนไขที่3นะอยู่ดีๆพอร์ตฉันก็ บิดเบี้ยวหรือเบ้ไปกว่าที่เราต้องการทำยังไงล่ะนะคะถ้าเราบอกว่าเราต้องการสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นหุ้นอาจจะเป็นหุ้นไทยอะไรก็แล้วแต่เอาแค่30อีก70เป็นตราสารหนี้ แต่อยู่ดีๆอยู่มาวันหนึ่งพอมาดูอุ้ยมันไม่ใช่แล้วมันเปลี่ยนหุ้นกลายเป็น40ค่ะ ในพอร์ตเราเปลี่ยนไปนะสัดส่วนมันเยอะขึ้น แต่ตราสารหนี้เป็นไงคะมันเบียดลงมาก็เลยลดน้อยลงไป ทำยังไงได้ เขาบอกว่าส่วนเกินตรงนี้ถ้าจะง่ายและรวดเร็วที่สุดเป็นไงคะ เอ๊ะขายออกไปเลย ขายสีแดงตรงนี้ออกและซื้อสีน้ำเงินเข้าไป ถูกไหมคะนี่คือวิธีที่บอกว่าเราก็มาปรับ พอร์ตกันเจ๊ก็ว่าเฮ้ยมันรู้สึกสะเทือนใจเนาะ บางทีไม่เป็นคนที่ชอบลงทุนแต่ไม่ค่อยชอบขายแล้วเราจะทำยังไงล่ะถ้าอย่างนั้นเอ๋เราบอกว่าวิธีที่2ดีไหม เพิ่มส่วนที่ขาด ได้ไหมคะ เพิ่มส่วนขาดให้ได้สัดส่วนตามที่เราต้องการ ถ้าเป็นแบบนี้เอ๋ก็เอ๊ะถ้าจะเป็นอย่างนี้ก็คือ ค่อยๆที่จะทำให้เขาเติมขึ้นมาเนาะเติมสีน้ำเงินตรงนี้ขึ้นมาโดยที่เงินลงทุนก้อนใหม่ของเราอะค่ะ ค่อยๆใส่ไปตรงส่วนที่เราขาด หรืออย่างบางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะอีกปี2ปีหรือในบางช่วงนี้เราอาจจะมีเงินก้อนที่ได้รับเข้ามาเราอาจจะไม่ได้อยากจะขายตรงสัดส่วนสีแดงออกเพื่อจะมาซื้อสีน้ำเงินถูกไหมคะก้อนใหม่ที่เราได้มาเราอาจจะปรับหรือว่ามาลงทุนในก้อนสีน้ำเงินเข้าไปเพื่อให้ได้เป็นสัดส่วนที่เราต้องการเอกก็มองว่าแบบนี้ก็น่าจะทำได้เช่นกันแต่อาจจะต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างนานสักหน่อยและต้องดูว่าแบบไหนที่เหมาะกับเรานะคะ อันนี้ลองดูค่ะถ้าเราอยู่ในช่วงเลข5จะเข้าเลข6ช่วงเลข5เราบอกว่าเรามีการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะก็คือหุ้นเนี่ยประมาณสัก 30% ถ้าเราอยากจะปรับมาให้เหลือสัก15นะคะต้องบอกว่าหลายคนอาจจะบอกโอ้ยอายุเปลี่ยนปุ๊บฉันตัดปุ๊บปั๊บเลยก็คือขายคืนเลยนะคะก็คือขายออกไปเลยตรงส่วนสีแดงตรงนี้ แล้วก็มาซื้อใหม่ก็คือเพิ่มสีน้ำเงินเข้ามาเพื่อให้ได้สัดส่วนที่ เราต้องการ แต่อยากจะบอกว่ามันก็ถูกนะวิธีนี้นะ แต่ ตัวเองจะไม่ชอบแบบนี้ค่ะ อาจจะบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมารอตอนอายุ 59 เป๊ะ หรือว่า 60 เป๊ะ แล้วก็ขายคืนเป๊ะตามนี้เป๊ะเป๊ะนะคะ อาจจะบอกว่าเราเริ่มวางแผนก่อนหน้านั้นดีไหม อาจจะเริ่มเอ๊ะ57 58 แล้วถ้าเราอยากจะปรับมาค่ะ ตัวเองอาจจะเพิ่มและเงินที่จะใส่เข้ามาตอนที่ยังมีรายได้เนี่ยเข้ามาอยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงต่ำหรือว่าเสี่ยงสูงตามที่เราต้องการลงทุนตรงนั้นเข้าไป นะคะ อาจจะใช้เวลาที่นานหน่อย นะคะก็คือค่อยๆทยอยสะสม แล้วก็ปรับพอร์ตของเราขึ้นมาให้เป็นสัดส่วนตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็มองว่าก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ ต่อมา มาสู่ในช่วงพิเศษของการลงทุนในกองทุนรวมไทย ESG แล้วนะคะ ไม่ทราบว่าในห้องนี้มีใครยังไม่เคยลงในไทย ESG บ้างเลยไหมคะ ไม่เคยลงเลยเหรอคะ ปีนี้ตั้งใจอยากลงไหมคะ ตั้งใจอยากลงมีหลายท่านบอกอยากลง ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเขาพิเศษยังไงนะคะไทย ESG เขาเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 66 ปีนี้ปีอะไรล่ะคะ 68 2 ปีแล้วนะ แต่ปี 66 ต้องบอกว่าสิทธิ์ที่ได้เนี่ยเขาให้ลงทุน 30% ของเงินได้พึงประเมินเหมือนกันเลยค่ะ แต่สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท เห็นความพิเศษไหมคะ และปี 66 ที่ลงทุนค่ะ จะต้องถือให้ครบ 8 ปีเต็มถึงจะขายคืนได้ ดังนั้นต้องบอกว่าช่วงพิเศษเนี้ยปี 67 ผ่านมาแล้วเนาะทำอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าใครไม่เคยลงนะคะ ปีนี้ 68 และปีหน้า 69 อีก 2 ปีเท่านั้นนะคะ คือเราสามารถลงทุนได้ 30% ของเงินได้พึงประเมิน เหมือนเดิมเลย แต่ว่าได้สูงถึง 300,000 บาท แยกก้อนใหม่นะ ไม่ต้องไปรวมกับใคร และถือแค่ 5 ปีเต็มเท่านั้นก็ขายคืนได้แล้ว แต่อีกจุดหนึ่งที่บางคนอาจจะกังวลว่าอุ๊ยแต่ว่ามัน ไทยนี่ เพราะเขาชื่อว่าไทย ESG เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจัดตั้งขึ้นมาค่ะ จะต้องเน้นการลงทุนในหุ้นไทย หรือ ตราสารหนี้ไทยถูกไหมคะ แต่ว่ามี ESG เพิ่มเข้ามาด้วยก็คือ มีความโดดเด่นด้านความยั่งยืนเอกก็มองว่าถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นหุ้นที่ดีนะ น่าจะเป็นตราสารหนี้ที่ดีนะ ที่กองนี้ได้เลือกลงทุนเข้ามาแล้วถูกไหมคะ เพียงแต่ว่าเน้นหนักการลงทุนในประเทศไทยเท่านั้นเอง อยากให้ลองดูตรงนี้ค่ะ วันนี้เลยสดสดร้อนๆเผื่อท่านใดสนใจลงทุนเอกต้องบอกแบบนี้เนาะ 21 พฤศจิกาลงทุนวันนี้ เราจะขายคืนได้ก็คือ 5 ปีเต็มจะไปชน 21 พฤศจิกาปี 73 ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไป แต่นี่คือปลายปีแล้วเนาะเราอาจจะต้องลงทุนเต็มก้อนและก้อนใหญ่นะคะไม่อย่างนั้นอาจจะลืมหรือว่าพลาดเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีไปแต่พอมาต้นปีเป็นไงคะ เปิดทำการวันแรกเลยค่ะ5 มกราคมปี 69 ถ้าเราลงทุนเต็มสิทธิ์5 มกราคมปี 69 ก้อนนั้นจะไปครบ5 มกราคมปี 74 ถ้าเรารีบใช้เงินได้เร็วขึ้นตั้งแต่ต้นปี 74 เลย นะคะหรืออีกวิธีนึงเอกจะชอบวิธีนี้ค่ะ DCA เรารู้จักไหมคะ รู้จักเนาะหลายท่านลงทุนแบบ DCA ถูกไหมคะ ถ้า DCA ไทย SG จะบอกว่าปีนี้ปลายปีอาจจะไม่ทันแล้วอาจจะเป็นก้อนไปก่อนเนาะแต่ถ้าปีหน้าสมมุติว่าลงทุนทุกเดือนเลย ใช้สิทธิ์เต็มที่เลยคำนวณแล้วไม่เกินแน่นอน 300,000 บาท เฉลี่ยแล้วต่อเดือนคือลงทุนเดือนละ 25,000 บาท ถูกไหมคะเรามี4กองนะคะเราอาจจะลองเลือกดูว่าเอ๊ะเราจะให้น้ำหนักกองไหนหรือเลือกกองใดกองหนึ่งอันนี้ได้หมดถ้าเอบอกว่าเดือนละ 25,000 5 มกราลงเลยค่ะ 25,000 5 กุมภาก็ลงอีก 25,000 แต่ถ้าวันไหนชนวันหยุดเราไปดูนะคะว่าเราจะหลบขึ้นหรือหลบออกอะไรแบบนี้นะคะเท่ากับว่าพอถึงปี 74ปุ๊บ5 มกราถ้าไม่ใช่วันหยุดเป็นไงคะ เอกก็ขายคืนไอ้ก้อนที่ลงทุน5 มกราปี 69 ได้เงินมาใช้แล้ว ถูกไหมคะเดือนกุมภาก็จะมีครบอีกก็ขายคืนออกมาได้อีกก็เหมือนกับว่าทยอยขายคืนมาใช้เป็นก้อนๆได้เหมือนกัน หรือใครบอกอุ๊ยไม่ค่อยอยากได้แบบบำนาญเลยอันนี้มองเป็นแบบบำนาญเลยเนาะทยอยขายทยอยใช้ก็อาจจะมารอจบครบตอนปลายปีก็ได้ขายรวบก้อนที่ลงทุนในปี 69 ทั้งหมดออกไป อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเผื่อใครที่บอกว่าอุ๊ยไม่ได้มีเงินก้อนที่จะลงทุนในครั้งเดียวเราก็ใช้วิธี DCA ได้นะคะอันนี้เราลองดูนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของไทย SG ต้องถามว่าแล้วใครเหมาะกับกองนี้ล่ะ กองนี้อย่างที่บอกไปแล้วเน้นการลงทุนในหุ้นและตราสารหนี้ ไทยถูกไหมคะโดดเด่นด้านความยั่งยืนเราต้องดูก่อนว่าเอ๊ะเราอยากจะลงทุนกลุ่มตรงนี้หรือเปล่านะคะอันนี้คืออย่างที่หนึ่งอย่างที่สองบอกว่าอะไรคะเหมาะกับใครที่มีเป้าหมายที่แน่นอนเพราะว่ากองนี้ลงทุนแล้วไม่ใช่บอกว่าเอ๊ะลงปีนี้ปีหน้าขายเลยได้ไหม เอ๋บอกขายได้นะ แต่ผิดเงื่อนไขนะคะภาษีที่ลดหย่อนไปแล้วต้องคืนนะ กำไรที่ได้ต้องคิดเป็นเงินได้ด้วยและอาจโดนเงินเพิ่มด้วยนะคะดังนั้นข้อนี้สำคัญมากค่ะเป้าหมายเราเองต้องแน่นอนถือได้ยาว5ปีเต็มสำหรับการลงทุนปีนี้และปีหน้า นะคะต้องดูว่าเอ๊ะเราเหมาะกับกองนี้หรือเปล่านะลงทุนเป็นครั้งคราว หรือมีเงินได้พิเศษนั่นหมายความว่ากองนี้เอ๋อยากจะบอกว่าไม่ได้ผูกพัน ถูกไหมคะปีนี้อยากลงทุนปีหน้าไม่ลงอีกเลยก็ได้นะแต่ก้อนที่ลงไปเราจำไว้เลยว่าเมื่อไหร่ต้อง5ปีเต็มถึงจะขายคืนได้นะคะแล้วก็สุดท้ายสำหรับใครที่บอกว่าต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนทางภาษีเพิ่มอีก 300,000 บาทบางทีบอกเต็มไปหมดแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็น RMF กองทุนสำรองเลี้ยงชีพรวมกันเนาะประกันชีวิตแบบบำนาญรวมไปอีกซื้อประกันสะสมทรัพย์เพิ่มอีกโอ้โหรวมเต็มหมดแล้ว 600,000 อยากได้อีก 300,000 ทำยังไงก็มาที่ไทย ESG ได้นะคะอันนี้เราลองดูว่าเราอยากจะใช้สิทธิ์แบบไหนกันบ้างนะคะ อ่ะตรงนี้มีแถมเพิ่มเข้ามานะเผื่อใครแบบเอ๊ะ ไทย ESG แล้ว RMF เราเป็นยังไงนะคะ RMF ต้องบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีหลากหลายนโยบายให้เราเลือกมากกว่า นะถ้าลองดูในเรื่องของความหลากหลาย RMF เนี่ยจะมากกว่าแต่ทุกกองทุกประเภทเลยไม่ว่าจะลงทุนที่ไหน RMF จะไม่มีการจ่ายเงินปันผลถูกไหมคะแล้วก็ในเรื่องของเงินลงทุนที่เราลงทุนได้ก็คือไม่เกิน 30% ของเงินได้พึงประเมิน และไม่เกิน 500,000 บาท เมื่อรวมกับกองลดหย่อนภาษีอื่นๆอย่างที่เอบอกไปแล้วถ้าเกิดว่าบริษัทเรามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยนะคะถ้าเราไปซื้อในเรื่องของประกันชีวิตแบบบำนาญ ที่ ค่าเบี้ยค่ะต้องคำนวณเงินได้ 15% ไม่เกิน 200,000 บาทหลังอันนี้ค่ะคือรวมกันหมดแล้วต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะคะและ RMF เขาบอกเลยว่าเราต้องลงทุนต่อเนื่อง ทุกปี นะคะไม่ควรหยุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครบอกไม่เคยซื้อ RMF และอยากลงทุนอยากจะแนะนำว่า DCA น่าจะเป็นวิธีที่ช่วยได้ และปลอดภัยตรงที่เราไม่ลืมการลงทุนแน่นอนหรือถ้าบอกว่าไม่ชอบ DCA อยากจะลงทุนเองจับจังหวะเองบอกว่าได้นะ แต่วันทำการแรกของปีอะค่ะลงทุนไปก่อนสักก้อนหนึ่งได้ไหมเผื่อพลาด นะคะ500 บาท 1,000 บาทแบบนี้ก็ได้นะคะลงทุนเอาไว้ก่อนให้จำได้ว่าไอ้ปีนี้ฉันลงไปแล้วอย่างน้อยไม่ผิดเงื่อนไขแน่นอนนะคะอันนี้เป็นเงื่อนไขของเขาและต้องบอกว่าห้ามหยุดการลงทุนติดต่อกัน2ปีด้วยอันนี้คือเงื่อนไขของ RMF นะคะอายุต้องครบ55ปีบริบูรณ์ถึงจะขายคืนได้ และอีกหนึ่งข้อก็คือนับการลงทุนตั้งแต่ครั้งแรกจวบจนถึงวันที่เราต้องการขายคืนค่ะต้องไม่น้อยกว่า5ปีเต็ม เพราะบางทีหลายท่านอาจจะสงสัยไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยว่าเอ๊ะเพิ่งลงทุนปีที่แล้วแต่ปีนี้ ใช้สิทธิภาษีไปเรียบร้อยแล้วและบอกว่าไม่มีเงินได้แล้วทำยังไงเขาบอกว่านับแค่ก้อนแรกที่ลงทุนเท่านั้นต้องครบ5ปีเต็มก้อนสุดท้ายอาจจะแค่ไม่กี่เดือนก็ขายคืนได้แล้วนะคะไม่กำหนดการลงทุนขั้นต่ำต่อปีแล้วอย่างที่เอบอกไปนะบอกว่าบลจ.บัวหลวงเริ่มต้นลงทุนขั้นต่ำแค่500บาทก็ลงทุนได้ไม่ผิดเงื่อนไขแต่ถ้าลงทุนแค่500เราจะใช้สิทธิ์ได้แค่ 500 บาทเท่านั้นตามที่เราลงทุนไปนะคะ อ่ะแล้วใครล่ะที่เหมาะกับ RMF ก็จะมีอีกแบบหนึ่งต่างจากไทย SG แล้วเห็นไหมคะ มีเป้าหมายเกษียณอันนี้เอจะบอกเลยหลายครั้งเลยค่ะเพราะว่าอะไรคะ ต้องมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องทุกปีทุกปีถ้าเป้าหมายเราชัดเอเชื่อว่าเราทำได้ นะมีเป้าหมายเกษียณต้องการลดหย่อนภาษีนะคะลงทุนเขาเรียกว่าลงทุนได้อย่างสม่ำเสมอและ RMF พิเศษตรงที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนเท่ากันทุกปีค่ะ พอพูดถึงลงทุนเท่ากันทุกปีบางคนก็คิดอีก ถ้าเป็นประกันล่ะ ถ้าเราซื้อประกันไว้เราต้องจ่ายเบี้ยเท่ากันทุกปีไหมคะ เท่ากันยกเว้น ประกันสุขภาพถูกไหมคะถ้าเพิ่มเข้าไปเบี้ยตรงนั้นอาจจะจ่ายแพงขึ้นทุกปีหรือทุก5ปีตามแต่แบบที่เราได้มีการตกลงซื้อเอาไว้นะคะดังนั้นต้องบอกว่า RMF ถึงแม้จะดูแล้วยาวนานกับบางท่านเนาะ แต่สำหรับตัวเองอาจจะมองว่ามันไม่ได้นานหรอกค่ะและเงินก้อนนี้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆนะก็คือเพื่อเป้าหมายเกษียณอายุของเรานั่นเองนะคะเอาละค่ะสุดท้าย แผนชีวิตตรงนี้นะคะบลจ.บัวหลวงได้จัดทำขึ้นถ้าเราลองสังเกตดีๆเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด7ช่วงชีวิตของเรา นะคะแล้วก็ใน7ช่วงตรงนี้นะก็คือมีในเรื่องของการวางแผนทางการเงินอยู่ด้วยในแต่ละช่วงต้องบอกว่าเราอาจจะเหมาะกับการวางแผนในแต่ละรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะหรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยเรามีการเน้นอะไรแบบไหนกันมาบ้างนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่เอบอกไปอะค่ะก็อาจจะมีแตะในเรื่องของการวางแผนภาษีบ้าง แตะในเรื่องของการวางแผนการลงทุนบ้างหรือแม้แต่ในเรื่องของเป้าหมายนะหรือว่าแผนการเกษียณบ้างนั่นเองนะต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะหรือว่าแต่ละเป้าหมายหรือว่าแต่ละช่วงตรงนี้ค่ะต้องบอกว่าเราสามารถที่จะกลับมาแล้วก็มาลองดูว่าเราจะวางแผนอะไรในแต่ละช่วงชีวิตของเราตรงไหนได้บ้าง นะคะเอาละค่ะสำหรับในช่วงต้นตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะต้องบอกว่าในพันธกิจของบลจ.Bualuang ของเรานะอยากที่จะทำให้ครอบครัวไทยมีความมั่นคงทางการเงินเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนที่2กับคุณเสกสรรกันขอบคุณมากค่ะ